สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ผมซาโซดาไม่ต้องนะฮะ คือวันนี้เราจะมาพัฒนาฟาร์มข้าวใหม่ที่ผมเพิ่งทำนะฮะ ทำนานแล้วดูมันนานเนาะ ก็คือตอนนั้นไม่รู้จะทำอะไรดีนะฮะ เห็นหินเยอะฮะ ก็เลยมาทำนี่ แล้วทำไปทำมานึกได้ว่าลืมอัดคลิป อืมแบบว่าไง อยากจะร้องไห้ ช่วงนี้ก็เพชรก็เอาไปทำจะบอกหมดแล้วเนาะ ใช้นี่ว่ะเหล็กนะเดี๋ยวขอเอาไม้สักสองอันทำไมมันลื่นแท้เนี่ยอ่ะเราจะไปขุดดินนะฮะ เพื่อที่จะทำพื้นที่โล่งๆงั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนกันเนาะอ่าโอเค ก็เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาหินก่อนนะฮะเราจะไม่ใช้หินหยาบๆนะ อ่า หินนี้แล้วกันเนาะครับ ส่วนหลังคาเป็นแบบนี้ นี่มันพื้นแล้วกัน เดี๋ยวพื้นสลับสีดีกว่า อ่าโอเคโอเค ไปกันเลยนะฮะ ปับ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 เร็วๆดิโอเคงั้นเราขออนุญาตวางพื้นก่อนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังทำกำแพงนะฮะ เอ้ย หลังคา นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเอากระจกสักหน่อย เนาะอ่า ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบนะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เออ ไเลย หินนี้ก็หมด อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาหินบล็อกเนาะ วิ่งเลยวิ่ง มาแล้ว อ่ะ ก็มาปึ๊บปึ๊บ ไปแล้ว มาวางราคาก่อนเลย เอา วางต่อเลยครับ มา ก็สรุปว่าเหลือ นิดหน่อย ไม่เอาไม่เป็นไร หนึ่งนิดหน่อยเราเก็บไว้นะ เพื่อยามจำเป็นนะฮะ แกฟาร์มของเรา เสร็จเรียบร้อยเป็นอันที่เรียบร้อย อ่า แต่งตรงนี้มุมนี้หน่อยเนาะ อ่ะ โอเค แล้วก็เอาอะไรอีก เอาของไปเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาปลูกข้าวกัน จึ๊บ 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 เดี๋ยวข้ามีวิธีจะเอาหินไปทำอะไรเดี๋ยว เอาใช้หมดเลยเนาะ หินแบบว่าเยอะมากละ ต้องใช้มั่ง ไม่ใช่เราลงเหมืองเราก็เก็บหินเก็บดิน เก็บ แร่ที่อยู่ใต้ ใต้ดินน่ะเนาะ ดินนี้ก็ไม่ใช่น้อยเนี่ย คิดทำนี้ไว้ ออกจะดูใช้งบเยอะ แต่งบมันก็ยังจะพอ อ่า เดี๋ยวเราไปขุด สายสักสี่ เพราะว่าผมทำ สี่คูณสี่เนาะ จึบ นะ ไปเลย เออ ไม่ได้เอาไอ้นี่มาว่ะ ไม่เป็นไรครับ <coughs> เคเคเคมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอาข้าวกัน อืม ทำไปเลยดีกว่า เหล็กสอง อะไรนะ ที่ชาวไร่ก็ใช้กัน นี่เจ้าเนี่ย นี่ไง เนาะ เราต้องใช้ในการทำไร่ทำนา <coughs> เราพยายามอย่ากดโดนปุ่มกระโดดนะครับ ไม่งั้น พัง นะกระโดดมาแรง งึบงึบงึบ งึบงึบ งึบงึบ ชุบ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  ชุบชุบ ชุบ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 เสร็จละ โอ้ย ก็ที่เหลือเอาข้าวมาปลูกนะฮะ ก็เดี๋ยวดูข้าว อันนี้ก็มี โอ้ยธนูอินชาเก็บไว้นี่ถูกแล้ว โอ้เยอะอยู่ คุณว่าชุดหนึ่งกับอีกห้าสิบจะพอไหมครับ ผมว่าน่าจะพอเนาะ เพราะทำเป็นสี่คูณสี่ พังละอันนึง โอเคโอเคโอเค อันนี้ใช้งานเยอะกว่าเอาให้มันพังๆไป <laughs> เดี๋ยวใน part หน้าเดี๋ยวผมจะทำทางนะ แม่มันกระโดด ขอโทษจามจ้า ปิดไป นี่ก็ทำใหญ่กว่านี้แม่ง เวลาปล่อยน้ำทีนี้จะเป็นไง เครื่องแบบค้างเลยเนาะ น่าจะโทรศัพท์ไม่รองรับอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อันนี้ใช้ไม่ถึงหกสิบสี่ ไม่ถึงชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปักไฟก่อน สำหรับคนที่ยังไม่กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมด้วยนะฮะ ช่วยกดและเป็นกำลังใจกับผมด้วยฮะ บ๊ายบายครับ ไปแล้วจ้า